อ่ะสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวกล่องไฟถ่ายคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับ ครับอุปกรณ์ตัวแรกนะครับจะเป็นแผงไฟ แอล อี ดี นะจะมีทั้งหมด แปด เส้นนะครับ และตัวฉากนะครับจะมี สาม สีนะครับ ก็มีขาวดำฟ้านะครับ ส่วนตัวโครงนะครับ ตัวโครงจะมีข้างนอกมาประมาณ สี่ อันนะครับ ส่วนโครงด้านในนะครับอยู่จะอยู่ในม้วนของฉากนะครับ ตัวโครงนะครับจะมีความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับจำนวน ห้า อันนะครับ แล้วก็ความยาว หนึ่งร้อย เซนนะครับจำนวน สิบสอง อันนะครับ แล้วก็จะมีตัวพวกจิ๊กนะครับ เอาไว้ต่อกับเข้าเข้ากับโครงนะครับ แล้วก็มีตัวผ้าคลุมโครงนะครับ ใส่เข้าไปกับตัวโครงเหล็กตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวไฟ ปลั๊กไฟนะครับจำนวน สี่ อัน แล้วก็ที่หนีบฉากจำนวน สาม อันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาประกอบกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับให้เราเอาขนาดตัว หนึ่ง เมตรมานะครับ เอามาต่อกันนะครับ โดยใช้ตัวต่อข้อตรงนะครับ ต่อทั้งหมด สี่ เสานะครับ ส่วนที่สองนะครับ ให้เราเอาตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ต่อกับข้อสามทางนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ให้เราเอา ตัวท่อประกอบกับตัวสามทางให้หมดนะครับ เราจะต่อให้ได้อย่างนี้นะครับ ประมาณ สอง ชิ้นนะครับ แล้วจะเอาตัวส่วนยาวนะครับ มาต่อเพิ่มนะครับ แล้วก็มาประกบกันให้เป็นตู้สี่เหลี่ยมนะครับ หลังจากได้โครงสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปูผ้ากันก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเอาตัวผ้านะครับ มาปูก่อนนะครับ ให้เรากางได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาโครงมาวางนอนบน ผ้าตัวนี้นะครับ เราจะวางโครงให้ได้เท่ากับแผ่นสี่เหลี่ยมตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะดึง ส่วนตรงนี้ ขึ้นมา พอเราติดตีนตุ๊กแกได้โครงแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ รูดซิปกันนะครับ ทั้งสี่มุมเลยนะครับ หลังจากรูดเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการตั้งขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะติดฉากหลังนะครับ แล้วก็ไฟกันนะครับ พอเราประกอบเสร็จทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราจะมีท่อเหล็กตัวนี้นะครับ เหลือหนึ่งชิ้นนะครับ ขนาดเมตรยี่สิบนะครับ ให้เราเอาตัว อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ สองตัวมาใส่ ข้างบน แล้วเราก็เอาไปใส่กับตัวราวเหล็กด้านในนะครับ แล้วจะมีตัวหนีบสามตัวนะครับ ที่เขาให้มา เราก็เอาไปแขวนกับตัวโครงที่เราติดตั้งไปเมื่อกี้นะครับ เพื่อเอาไปหนีบฉากหลังนะครับ ตอนนี้หลังจากที่เราทำตัวแขวนฉากเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเอาตัวฉากนะครับ อันนี้ผมเลือกมาเป็นสีดำเพื่อเอามาหนีบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดู ส่วนตัวแผงไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัวแผงเนี่ยเขาจะมีตัวด้านหลังนะครับ ที่เป็นปุ่มสามปุ่มนะครับ สามปุ่มเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กหมดเลยนะครับ ให้เรายึดติดกับโครงเหล็กได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากเราติดไฟตามตำแหน่งที่เราต้องการเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใช้ตัวผ้ากรองแสงนะครับ เพื่อให้แสงมันนุ่มขึ้นนะครับ เราไปดูวิธีการติดกันครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะมาต่อไฟกันนะครับ อะแดปเตอร์หนึ่งอันนะครับ จะสามารถต่อไฟ แอล อี ดี นะครับ ได้สองตัวนะครับ หลังจากที่เราต่อไฟเข้ากับอะแดปเตอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดไฟกันดูเลยนะครับ พอเราเปิดไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาลองดูกันนะครับ มาดูภายในกันดูนะครับ อันนี้ก็คือที่เราเดินเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความเรียบร้อยนะครับ ว่าใครจะเก็บไฟอย่างไร ตัวกล่องถ่ายภาพนะครับ ก็ยังให้ตัวผ้าซ้อนแสงมาอีกนะครับ เดี๋ยวเราลองมาติดตั้งกันดูนะครับ ว่าจะติดตั้งยังไงนะครับ ตัวผ้าจะมีตีนตุ๊กแกนะครับ สองฝั่งนะครับ ทั้งบนและล่าง ให้เรากางออกนะครับ แล้วก็ติด ตรงนี้นะครับจะมีตัวตีนตุ๊กแกอยู่นะครับ ให้เราแปะเข้าไปเลย ตู้นี้ก็จะสามารถถ่ายภาพมุมข้างได้นะครับ ส่วนด้านข้างตัวนี้เราก็เปิดตู้สามารถถ่ายด้านข้างได้นะครับ ก็แล้วแต่การใช้งานนะครับ ว่าใครจะใช้งานแบบไหน วันนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถทักมาที่ ไลน์ แอด แอท Inframe นะครับ หรือ Shopee ร้าน Inframe Product นะครับ ไปแล้วครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ